นะคะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเซียนแหทุกคนทุกท่านนะคะตอนนี้ก็ ดึงเชือกผูกทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบ่อประปาหมู่บ้านทับกระบือนะคะตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะที่จะทำการหว่านในวันที่ 20 นี้นะคะ 20 เมษายน พ.ศ. 2567 นะคะพื้นที่น้ำ 17 ไร่นะคะนี่นะคะผูกทุ่นดึงเชือกผูกทุ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องเซียนแหท่านใดที่ไม่มีที่ไปไม่มีที่ลงนะคะวันที่ 20 ขอเรียนเชิญนะคะ ที่บ่อบ้านทับกระบือตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะชอบตรงไหน ก็สามารถเอาทุ่นมาจองทุ่นจองแพไว้ได้เลยนะคะนี่นะจ๊ะก็มีพี่น้องเซียนแหบางท่านที่มาถึงแล้วนะคะก็มาจับจองที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะบรรยากาศบริบทของบ่อนะคะบ่อขนาด 17 ไร่นะคะชนิดปลาก็จะมีปลานิลนะคะปลานิล 80% แล้วก็มีปลากระโห้ปลาบึกนะคะ ปลาเทโพนะคะ นี่นะจ๊ะพื้นที่ เนื้อน้ำ17 ไร่ค่ะนู่นพี่ๆเซียนแหพากันเอา แพเอาทุ่นมาจองแล้วนะคะนี่นะจ๊ะ ว้าว เดี๋ยววันที่ 20 ได้มาว้าวด้วยกันนะคะ นี่จ้า พี่น้องท่านใดสะดวกก็สามารถมาได้เลยนะคะนี่จ้าพี่หานอยู่ บริการอยู่ที่บ่อนะคะนี่นะคะมารอต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ พี่หานของเรา standby รออยู่ที่บ่อนะคะส่วนพี่รุ่ง อาปาอุ อาปาป่วงเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับนะคะ พี่หานของเราให้มาช่วยดึงทุ่น นะคะดึงเชือกผูกทุ่นนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดกับ พี่หานแล้วก็พี่อุได้นะคะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะคะก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ นี่นะจ๊ะ นู่นทางนู้นรถคันนู้นก็มาดูนะคะนู่นจอดอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ว้าว <coughs> บรรยากาศดีดีมีต้นไม้มีร่มไม้นะคะ แล้วก็สถานที่จอดรถก็สะดวกสบายนะคะตรงที่ทุ่งนานะคะ จอดลงตรงทุ่งนาจอดได้หลายคันนะคะรองรับได้ สบายๆนะคะสำหรับ ที่จอดรถนะคะสะดวกสบายค่ะ ไม่มีแต่ห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำก็น่าจะเป็นกลางทุ่งเหมือนกัน <laughs> ห้องน้ำไม่มีบริการนะคะ ว้าว
ห้องน้ำเตรียมเสียมไปจอบมา
เตรียมจอบกับเสียมานั่นมีทุ่นแดงๆนะคะมีพี่น้องเสียนแหมาจองไว้แล้วนะคะนน ทุ่นสีแดงนะคะ
1 2 3
แกนลอนแดงมีมาหลายแพอยู่นะคะนี่
6 7 8 9
ว้าว หลายป่อมอยู่นะคะหลายป่อมอยู่
จองแล้ว12
จองแล้ว12แพ12ทุ่นนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4
ก็ขอฝากด้วยนะคะวันที่20ไม่มีที่ไปลงตรงไหนก็สามารถมาที่บ้านทับกระบือนะคะ
7 แพ้
บ่อประปาหมู่บ้านนะคะประปาหมู่บ้านบ้านทับกระบือตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะขอฝากพี่ๆน้องๆเซียนแหด้วยนะคะบัตร400 บาทฝั่ง200 บาทสะดุ้งแปะฝั่ง200 บาทนะคะ ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยจ้าขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ